นะโอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้ก็ในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ดีทางบ้านกันนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มพี่ก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับในอยู่ใกล้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาเลยหน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปองต่างก็สามารถกดช่องกันนะครับ ก็ ID นี้ครับ Level Master 135 เลยนะ V12 ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมเห็นพลังแล้วแหละ พลังก็ เป็นเล่นเป็น Black White นะฮะ 19 ล้านนะฮะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันดับเท่าไหร่เอ่ย อยู่ top 6ของเซิร์ฟนะฮะ อันดับ 1 เท่าไหร่เนี่ย ขอดูอันดับหน่อยสิ โอ้โห ก็ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงตี โอ้ Master นี่หว่า โอ้โห อ่ะ ก็อุ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูเรื่องดันพลังหน่อยแล้วกันนะฮะ จริงๆนี่ก็ถือว่าปั้นมาเก่งแล้วนะครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าทำไมปั้นไว้เก่งกว่ายูโนวาเอ่ย นะครับ แปลกเนาะ ปกติผมเล่นแบ็คไวท์เนี่ย ผมปั้นยูโนวาเก่งสุดเก่งสุดเลยนะ เพราะถลายมันไปไกลได้มากเลยนะครับสำหรับ ยูโนวานะ สำหรับ ไวท์คิวเรมาสเตอร์นะฮะ นิสัยจริงๆไวท์คิวเรมาสเตอร์ไม่ใช่นิสัยมูทารุนะฮะต้องเป็น นิสัยโบราณนะ นิสัยโบราณนะครับเปลี่ยนนิสัยโบราณดีกว่า ส่วนสายฟ้าเนี่ย ก็ยัดมาดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ดีอยู่แล้ว จะมีแค่ไม่กี่จุดในดาโคนิตนะครับ คุณสมบัติที่ 2 เมื่อโจมตีเมื่อถูกธาตุไฟ โหแต่ยากอะ่ะ นอกจากไปเจอทีมไฟเนาะ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะลดพลังป้องกันศัตรูลง จริงๆแล้วถ้าเป็นไว้เหรอ ถ้าเกิดเป็นผมเล่นนะ ผมเล่นไว้ผมชอบใช้ Berserk ครับ แล้วก็ คุณสมบัติ ที่ 3 เนี่ยผมชอบใช้เป็น Explosive Power นะฮะ แต่ว่า คุณสมบัติที่เขาเปิดเนี่ยเขาเน้นเป็น debuff ก็ได้นะฮะ ถ้าไม่เน้น damage ก็เน้น debuff นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ ถ้าเป็นสาย damage ก็ที่ผมบอกแล้วกัน สีม่วงใช้ได้แล้ว อาวุธบวก7นะฮะ เป็นกล่อง กันคริบวก7ก็ได้ครับ แต่ปกติผมเนี่ยจะใส่กล่องสีเขียวบวก7มากกว่า ริบบิ้นนะครับ เป็นริบบิ้นหล่อ ริบบิ้น damage ชนะธาตุเหรอ ก็ได้นะครับ damage ชนะธาตุ ตัวนี้ตีชนะธาตุได้หลายธาตุอยู่เหมือนกัน โอเค ตรงนี้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้อัพได้300ก็ยังถือว่าไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ ส่วน skill ลึกลับนะครับ เปิด 12 ช่องนะ ผมกำลังจะพูดเลยว่าเปิด 12 ช่องหรือยัง โอเคสำหรับ skill ลึกลับนะฮะ ที่ผมมองๆนะ ที่ใส่มาถือว่าดีแล้วเลยเนี่ยใช้ได้เลยนะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ต้องไปเปลี่ยน ถ้าเกิดเป็นผมใส่นะ ผมจะใส่บำบัดดอกไม้นะฮะ สำหรับไอ้ไวคิวเลมนะฮะ ที่เหลือเนี่ย แล้วก็ตัวนี้อีกอันหนึ่งออกไป นะครับ ที่เหลือก็ใช้ได้นะบำบัดดอกไม้ แล้วก็พวกเพิ่มพลังอะไร ป้องกันเวทนะครับ ที่เป็น ที่คล้ายๆตัวนี้แต่ว่าเป็น Special Def ไอ้ที่เป็น Def นะครับ สีม่วงๆชมพูครับ เอามาใส่แทน ที่เหลือก็ใช้ได้นะครับ เทคนิคลับโอ้ยเทคนิคก็อัพได้อยู่นะใช้ได้นะครับ เครื่องประดับใส่เป็น Supreme ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเค Supreme ก็ติดตรงที่ว่ายังอัพไม่ถึงเวล100เนาะ แต่อัพยากเหมือนกันนะครับ มันใช้นั่นเยอะ แล้วก็ด้านในก็ใส่ในวันนี้ก็โอเคนะครับ ใส่เยอะมากนะ ถือว่าใส่ใช้ได้เลยนะครับ ใส่หลายก้อนมาก มันเหลือแค่เลือกอัปเกรดอย่างเดียวนะครับ ไปอัปเกรดเพิ่มไม่เฉย จริงๆแล้วแทบไม่ต้องวิเคราะห์เลยนะครับ ก็ถือว่าทำมาดีแล้ว เหมือนเจอกึ่งๆรีวิวซะมากกว่า นะครับ อันนี้ก็ไปตีบวก 40 แล้วกัน มันจะได้ เขาเรียกนะ ไอ้ค่าอัปเกรดพลังอีกนะครับ พออัพถึง 40 มันจะให้เราใช้ไอ้บัตรระดับสูงที่เป็นสีทองมาอัพต่อ มันจะได้ stat เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้ ผมคิดว่านะอันดับ 4 อันดับ 5 4 3 2 1 ผมว่าเขาทำตรงนี้ 40 หมดแล้วนะฮะ เพราะดูจากค่าพลัง ผมว่าตัวเนี้ยเขาบวก 40 ทุกตัวแล้วแหละ 3 ตัวหลัก แต่ของเราเนี่ยยังไม่ครบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราบวกจะเป็นแบบนี้เนี่ยที่ผมบอกเสริมพลังนะครับ ถ้าทำไว้ให้ได้เหมือนยูโนวาก็จะดี แต่มันใช้ของเยอะจริงๆ อันนี้ต้อง อดทนเก็บนิดนึง แต่ว่าจริงๆ V2 ก็ไม่น่าหายากนะครับ พลังกายก็สามารถซื้อพลังกายเล่นในแต่ละวันได้เยอะอยู่แล้วใช่ไหม อย่างเงี้ย ดูดิวันหนึ่งก็ซื้อตั้ง10 กว่าครั้งถูกไหม ก็สามารถที่จะหาพลังกายเอาไปเล่นต่อได้ค่อนข้างดีกว่านะครับก็ลองทำดูตรงนี้ถ้าทำได้ก็ทำนะ แล้วก็พวกเสริมการฝึกนี่เต็มที่หมดละ อ๋อ ต้องรอทำลาย อันนี้จะหายากหน่อยยาเสริมเนี่ยโอ้กว่าจะเบรกได้ หายากเหมือนกัน แต่ถ้าทำได้ก็จะดีนะครับ ส่วนยีอำนาจนะครับ แนะนำให้อัพ 5 ดาวนะ ยังไม่ต้องรีบอัพยีมทั้งล่างนะครับ ผมเล่นนะผมอัพตรงนี้เสร็จ 3 ดาว ผมอัดตรงนี้ 5 ดาวเลย แล้วผมค่อยมาอัพยีนพัฒนาสุดท้ายนะครับ อัพตรงนี้ก่อนเพื่อที่ได้ passive นะฮะ passive skill ยีนตรงนี้นะครับ โคตรเจ๋งนะฮะขอดู Black หน่อยนะครับ Black ก็จะคล้ายๆกันนะ ถ้ามองจากค่าพลังก็อัพตรงกันข้ามนะฮะ กับ White นะครับ นิสัยยึดติดถูกต้องครับที่ Black นิสัยดีนะ แต่ White นิสัยยังไม่ดีนะครับ ส่วนคุณสมบัติอุ้ยแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย นี่แหละ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อันนี้ดี Big Pick นะครับ เพิ่มถึกนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ดีครับ คุณสมบัติดีเลยนะฮะ ริบบิ้นดีไหมริบบิ้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ริบบิ้นจริงๆก็ใช้ได้ก่อนนะครับ ก็อัพไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยถ่ายโอนกันที่หลัง ตรงนี้ก็ อันนี้น้อยกว่านะครับอัพน้อยแต่ว่าอันนี้ต้องหาของนะ อันนี้จะไม่พูดถึงมันจะได้ไม่ค่อยเยอะ skill ลึกลับขอดูหน่อยว่า 12 ช่อง ก็จะมีตัวนี้ครับ ถ้าทำเนี่ยที่ผมบอกของไว้เมื่อกี้ควรจะใส่นะฮะ ถ้าใส่เลเวล4ได้ก็ใส่เนี่ยเลเวล4ก็ใส่ได้นะครับ อันนี้จริงๆอย่าใส่เลย200 แต้มแม่งไม่ได้มีผลเลยผมให้ ถ้าหาจังหวะหาโอกาสได้ก็ไปเปลี่ยนนะครับ เนาะ ถามว่าเอาอะไรมาใส่ได้มั่งนะครับ ก็จริงๆหลักๆก็ผมชอบใส่พวกบำบัดดอกไม้นะบำบัดดอกไม้ซึมซับอะผมว่าใส่ดีกว่านะครับ มันมีประโยชน์กว่าที่เหลือไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เพราะว่าก็ใส่ไปเกือบครบแล้วนะฮะ อ๋อใช่โลมันต่างมีแล้วเนาะแล้วที่เหลือก็อัปเกรดนะ อย่างเดือนนี้นะครับหมวกเกราะท้าทายมันเป็นลูกแก้วพอดีนะฮะก็ลูกแก้วมาอัปเกรดเลย เวลาเราเปิด 12 ช่องเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วนะเพราะเราก็เหลือแค่อัปเกรดอย่างเดียวนะครับ ให้มันเก่งขึ้นนะครับ ลูกแก้วน้ำเงิน ลูกแก้วม่วงลูกแก้วทองอัพไปเลยนะครับ สุดท้ายใช้ตัว skill ของมันอัพอีกทีหนึ่งนะครับ ประดับใส่เซตสุพีเหมือนกันนะครับ อัปเกรด แต่ว่าของ Black เนี่ยไม่ค่อยมีตัว ผลึก คริสตัลนะครับในการใส่ เหมือนกับไว้นะ ถ้าเกิดทำได้ก็จะดีนะครับ ผมว่าไอ้เล็กๆน้อยๆอ่ะที่ผมพูดไปอ่ะผมว่าอันดับ 5 4 3 2 1อ่ะเขาทำแล้ว ความต่างของค่าพลังมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อย่างอันนั้นก็ 22 ล้าน 21 ล้านใช่ไหม มันก็ต่างกับตัว ID นี้แค่ 1 ล้าน 2 ล้านเองมันนี่แหละไอ้1ล้าน 2 ล้านก็คือที่มันหายไปนิด คิดว่านิดหน่อยนะครับ มันเป็นจุดเล็กน้อยๆเนาะถ้าเกิดว่า เราทำได้เนี่ยคิดว่าน่าจะดีนะครับ ส่วนตีบวกนะฮะเหมือนกันที่ผมบอกก็คือต้องทยอยทำ จนถึง 40 หรือใกล้เคียง 40 แหละ แต่ผมอย่างที่ผมบอกเสมอนะคืออันดับสูงกว่านี้คือเขาทำ40 อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ยีนตรงนี้ครับเหมือนกันเยียมหน้านี่คือ มันทำให้โปเกมอนบางตัวถึกขึ้นเก่งขึ้นเร็วขึ้นเลยนะ อันนี้ต้องลองทำดูนะครับ ส่วนยูโนวาเนี่ยนะครับ ใส่สร้อยหยดน้ำบวก9นะฮะข้างในเป็นกล่องคีนะครับนี่ถ้าทำบวก9ได้จะดีมากนะตรงนี้นะ ก็ถือว่า perfect เลย แค่บวก9ก็พอนะครับ ส่วนริบบิ้นเนี่ย โอเคได้นะครับ อันนี้ดีเลย แค่อัพเพิ่มไม่เฉย ส่วนนิสัยนะครับ จริงๆ นิสัยยูโนวานะครับผม แนะนำให้เป็นนิสัยนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นิสัยของยูโนวานะ มันจะลบ def 10% แล้วก็บวก speed อันไหนว่า ด้านขวา ด้านขวา ด้านซ้าย ลบ def 10% มันจะอยู่ตรง ไอ้ขี้หงุดหงิดนะฮะ แนะนำให้เป็นขี้หงุดหงิดนะตรงนี้ เราไม่ต้องไปสนพลังป้องกันนะครับ เราสน speed ยูโนวาเนี่ย ยูโนวาใช้ speed up กับกัน cri ได้นะครับ ถ้ากลัวว่าจะโดนฝ่ายตรงข้ามหรือตัวที่ชนะทาง ยูโนวาตีแบบทีเดียวตาย ก็กัน cri ได้เช่นกัน นะครับ หลังๆเนี่ยคนใช้กัน cri กันเยอะ แล้วก็เรื่องการอัปเกรดก็อัพทั้งโจมตีกายภาพโจมตีเวทโอเคอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ นี่จริงๆเขาปรับไม่เยอะนะครับเนี่ยครับบวก500 max สุดมันได้ 1,000 นะ skill ยีนโอเคนะ skill ยีนปลดล็อกแล้ว แสดงว่าเขาเอา skill ยีนทั้งหมดเนี่ยมาเทให้กับยูโนวานะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ แค่ทำแบ็กกับไว้เพิ่มไม่เฉย นี่เนี่ยคุณสมบัตินี่แหละ เอ้ย skill ลึกลับนี่แหละ นี่แบบนี้เลย อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ความโกรธ อ๋อ ยูโนวาขาดความโกรธไปช่องหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะให้เอา อันนี้ออกนะครับ แล้วให้เอาความโกรธที่เป็นสีส้ม ทุกๆการเคลื่อนไหวบวก 10% มาใส่ที่เหลือโอเคแล้ว อุปกรณ์ใส่วอลคิงนะครับ วอลคิงก็เป็นสาย damage นะฮะ ถือว่าดีเหมือนกัน นะครับ แต่จริงๆยูโนวาใส่แค่ Supreme ก็พอนะครับวอลคิงเนี่ยรู้สึกมันจะมีเงื่อนไขอยู่มั้งเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยใน2 turn แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปิดศัตรูอะ เราต้องปิดภายใน2 turn แรก turn 3คือไม่มีผลนะครับ buff ตรงนี้นะฮะ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ นี่อ๋อ ถ้าอัพถึงเลเวล3จะเป็น3 turn แรกนะฮะ โอเค นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกต้องปิดให้ได้นะครับ แต่ถ้าอัพดีๆนะฮะ ก็ผมว่าปิดได้นะครับ ไม่มีปัญหาหรอกสำหรับยูโนวานะ อันนี้ก็มีหน้าที่ครับ อัปเกรดต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือก status ที่เราต้องการได้ ปกติผมก็จะบวก stat speed พวก speed โจมตีก่อน นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เรื่องการเล่นตัวหลักเนาะ แล้วก็ในอนาคตอ่ะผม อยากให้ทำ Dynamax ไปเลยนะครับยูโนวาไม่ต้องทำ master ก็ได้ ต่อให้คุณเล่น V2 คุณอย่าไปทำเลย master มันเติมเยอะมากอ่ะ อย่าไปทำเลย แค่เล่นร่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วน Black White อ่ะผมแนะนำให้ทำเป็น Dynamax นะฮะ ส่วนใหญ่เขาเล่น Black White กันเขาจะเล่นเป็น Dynamax 2ตัวนะครับ แล้วก็ ยูโนวาตรงกลางแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องทำยูโนวา master นะครับ แค่ Dynamax ก็พอแล้ว นะฮะ แค่นี้ก็เล่นได้เยอะได้ไกลมากนะครับ ส่วนเรื่อง skill นะฮะ ก็อัพเป็น balance นะ แล้วก็เน้น speed ได้ครับ ก็ไปหาข้อ skill ดีๆใส่แค่นั้นเองผมไม่ต้องพูดถึงละ ทุกคนน่าจะรู้ ส่วนเรื่องการล้างครับ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆจริงๆ ไอ้จุดคำว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ มันจะเป็นจุดแตกต่างจาก ID คนอื่นเขาที่เขามีอันดับสูงกว่า ผมเชื่อผมเลยว่า เล็กๆน้อยๆเนี่ยในการอัพ skill ล้างเนี่ยที่มันยังไม่เต็มช่องเห็นไหมมันเป็นสีทองก็จริงแต่มันไม่เต็มช่องเนาะ แต่อันดับที่สูงกว่าคุณเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเต็มช่องแล้วนะครับ หรือใกล้เคียงเต็มช่องอ่ะ ผมคิดว่าพลังเขาได้มากขึ้นนะครับ กว่าตรงนี้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะกันมากนะครับ ก็ต้องลองไปปรับตรงนี้ดูนะฮะ สร้อยข้อมือนะครับ สร้อยข้อมือได้เยอะอยู่นะ ใช้ได้ สิ่งที่ต้องทำต่อคืออัปเกรดแบบนี้นะครับ อัปเดตเป็น อัมพันธ์ให้ได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าถ้าทำได้แบบนี้ก็จะดีนะครับ ก็ทยอยทำนะครับ ก็แค่ล้างให้มันได้สีส้มทุกอันนะครับ แล้วกดอัปเกรดทีเดียว เนาะ ตรงนี้ถือว่าทำมาดีแล้ว เส้นทางเทรนเนอร์ครับ สิ่งที่ต้องทำต่อคืออัพสีส้มให้เต็มหลอด หรือใกล้เคียงเต็มหลอดที่สุดนะครับ แค่นั้น ด้านพัฒนาครับ ด้านพัฒนาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง ก็แค่หาสีทองมาใส่ให้ได้ แล้วก็ด้านพัฒนาก็สามารถ หาใส่ได้นะครับ ตัวที่เป็นธาตุของมัน โอเค นี้ดีมากนะครับ นี่ไม่ต้องพูดถึง อันนี้ถืออัพดีแล้วนะครับ พวกบริเวณ ที่ใช้ ขอดูหน่อย อันนี้ได้นะครับ อันนี้ดีอยู่ ก็ได้นะครับ ใช้ได้เลยเป็นability แบบว่าใช้ได้กับทุกทีมเลย ทีมไหนก็ได้ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง ถือว่าดี ปกติผมใส่ skill บริเวณผมจะใส่แบบนี้แหละนะครับ เป็นแบบว่าให้ buff ทั้งทีม เป็นแบบ buff ทั่วๆไป เพิ่มเลือด เพิ่ม speed เพิ่มแรงโจมตี อะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับ เทคโนโลยีทีมตัวเนี้ยนะครับ อัพได้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าทำภารกิจใน Union แล้วเล่นดีๆนะ ผมบอกเลยว่าไอ้แต้มม่วงเนี่ยคือ แค่กดอัพนี่ก็ได้พลังค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็เน้น speed ไปก่อนนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ เราโปเกมอนโจมตีสายเวทเยอะแล้วก็อัพสายเวทให้เยอะหน่อย ตรงนี้จะเพิ่มได้มาก แล้วก็อีกจุดเนี้ยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าในการหมุนต่อ1เลเวลอะตรงเนี้ยแม่งให้เยอะจริงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดดันจริงๆนะ พอเราจบที่ speed 30 ใช่ไหมครับพอได้ครบ900หน่วยแล้วอันนี้คือจุดแรกเราต้องอัพถูกต้องนะเวลาเราอัพต่อเนี่ยผมก็จะเชียร์ให้อัพเป็นพลังโจมตีตรงนี้ ผมก็จะดันก่อนเลยทุกๆการกด1เวลนะผมบอกเลยว่าได้เยอะมากนะไอ้ตรงศูนย์โปเกมอนยูเนียนนะลองดูนะครับลองดูความต่างในการกดต่อ1เวลนะได้เยอะจริงๆนะฮะอันนี้ต้องลองทำดูแล้วก็เรื่องรูปปั้นนะฮะ รูปปั้นค่ายสัตว์พิกเซลตรงนี้นะครับถ้าเกิดทำดีๆนะ โอ้ผมบอกเลยพลังมหาศาลมากอย่างเงี้ยดีนะครับ อย่างเงี้ยตรงสายหน่อยนะครับใช้ได้นะมี มังกรน้ำแข็งอยู่นะครับพยายามดูธาตุนะดูธาตุที่เราเล่นมังกรกับน้ำแข็งใช่ไหมหลักๆเวลาเราเปิดพิกเซลอ่ะเราก็หามังกรน้ำแข็งมาใส่แค่นั้นเองรูปปั้นให้เราเปิดได้แล้วก็ดูธาตุน้ำแข็งกับธาตุมังกรเป็นหลักนะฮะ ใน5ช่องเนี่ยนะครับได้สัก3ช่องเนี่ยกำลังดีนะฮะ โอกาสที่มันจะได้เต็ม5ช่องอะยากมันต้องใช้น้ำยาที่เป็นขวดสีทองโกแซนในการเปิดแต่มันก็เปิดได้แค่3ถูกปะล่ะ ถ้าทำได้3ก็จะดีนะแต่ส่วนใหญ่ก็2ก็ถือว่าดีแล้วคือมันมีโอกาสตั้ง5รูปปั้นถูกไหม แต่ว่าในรูปปั้นแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเลือดพลังโจมตีพลังป้องกัน speed นะครับก็พยายามให้ตรงท้ายให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ ในส่วนของชุดแฟชั่นนะผมคิดว่าน่าจะมีไม่เยอะขอดูดิ เนี่ยไม่เยอะ โอ้ก็ได้อยู่กลางๆนะกลางๆมี4มีประมาณ9ชุดนะแต่จริงๆก็ได้หาได้มากกว่านี้นะครับ จริงๆน่าจะเกิน10ชุดนะฮะมันจะมีชุดอีกหลายชุดเลยที่เราสามารถปลดได้นะครับจากการแค่ปลดเพชรเองเพราะว่า V2 มันปลดได้หลายชุดอยู่แล้ว ตุ๊กตาก็กลางๆนะแล้วก็จะมีเรื่องการสะสมโปเกมอนในโปเกเด็กนี่ถือว่าเยอะนะ เลเวล master 100กว่าก็ได้400กว่าตัวก็ถือว่าเยอะมากนะครับก็ถ้าทำต่อได้ก็ทำนะพยายามทำเพิ่มนะครับผมร่างเมกานะให้พลังเยอะนะ ร่างเมกาให้หลายเปอร์เซ็นต์เลยฮะร่างเมกาตัวหนึ่งก็บางตัวก็ได้เป็น 1% 2 1.2% อย่างเงี้ยมีนะ อย่างเงี้ย 1.2% ร่างเมกาให้เยอะจริงๆส่วนใหญ่คนที่ ID เขาเทพๆหน่อยเขาจะทำมีร่างเมกากับทุกตัวเลยนะ ลองดูได้นะครับเพราะร่างเมกาเนี่ยให้ stat ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเรื่องฟาร์มนะครับจุดสุดท้ายแหละที่ผมจะพูดถึง ผมจะพูดแค่จุดที่ให้พลังเยอะนะครับ ตรงฟาร์มเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่อง skin อยู่ skin คุณลุงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาปลด skin คุณลุงได้ก็จะดีเพราะว่ามันเริ่มปลดที่ VP เท่าไหร่ VP 1นะครับก็เริ่มปลดได้ละใช้เพชรในการปลด skin นะครับปลด skin ได้พลังด้วยนะตรงนี้นะครับคร่าวๆแล้วกันจริงๆ ID นี้สามารถเล่นได้เยอะมากนะครับพลังนี่คือดันได้30 20 30 ล้านได้สบายนะครับถ้าเล่นทีมนี้ยาวๆทีมนี้เล่นยันเกมปิดอ่ะผมบอกให้แบ็คไว้เป็นทีมที่หลายๆคนจ้องอยากจะเล่นกันมาก แต่ก็นั่นแหละ เบื้องต้นก็ถือว่าอัพมาดีแล้วนะครับ อัพมาดีนะ ID นี้เล่นมาดีเลย ค่อนข้างเข้าใจระบบเกมค่อนข้างดี อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมองข้ามไปหน่อยนึงนะครับ ไปทำต่ออีกสักหน่อยนึงผมว่า ไม่ยากนะ ขึ้น top 3ด้วยน่าจะได้อยู่นะ V12 ด้วย พื้นฐาน VP ก็ดี ทีมก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไปเล่นแบบ อยู่ที่ของที่เราได้แต่ละวันมากกว่านะ แล้วก็เล็กๆน้อยๆนะครับที่เรายังเก็บไม่หมดแค่นี้เองนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาแหละนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ลองดูนะฮะ โอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ